เปียกเปลี่ยววะเกิดจองบอไหเนาะเปลี่ยวพอต่ำหมดเตนน่าสบายดีท่านผู้ชมมาคนโตกบ้างโตกห้ามจะบ้าอ๋ออยากมาน้ำผลได้ฮะในไน้ำเา จากมานเปแล้วกันไปจากมาหนังข่อยคต้องทำอะไวต้องทำใน nhà วะต้องทำะเาเมาดาต้องทำเพลินพี่น้องไหเขาเอือเขาแมมาต่น้าคุตกคนตกแหงๆเมื่อกี้นี่ยังแนบมึงอยู่ได้ไหมจากมานอง่อยเนแนว เพือหลานสบายดีไปพี่น้องพาไปเมื่อสุขสุชุกคนเด้อยินดีต้อนรับสุชอมประเระจคือเก่าขึ้นมาเมื่อนี้ก็ฝนตกแม่เขาเอื้อยเขาพี่เคยเขาหลานๆก็าพากันมาแต่หน้าเนาะนึ่จังหวะฝนตกแห้งเปียกเมื่อลูกหลานเลือดตะพูน้อยบริเปียกเพราะว่าเอาคันห่มมาเลย โอ้มนสิบปวสอดปวทังน ah, oh, okay. ah, awesome. ี่หน้ามีอะไรนะน้าจะฆ่านี่น้ำฝนด้วฮะล่องมันสอดด้วยโอ้ยนั่งมาถึงาแบบดำบุนาว่บ่บุนาวอบ่ แน่น้ำเขาปากนั่นอาบแรกเราก็เป่งน้ำนะทีมเป่งทีมแล้วก็ให้มันนั่นไหมมือแรกฝนกระโต๊กฝนโต๊กกมันก็นั่นไหมมันก็เปลี่ยนน้ำไหม

ว่นนาว่มืม่นี้กับคนมือที่คนตกแห้งอย่างนี้อเนาะขี้สายกับบริกรโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไปนนยังได้กองลั กองละล้านสองพี่น้องใช่หนึ่งล้านสองแสนเท่ากับราวๆสามพันบาทกองนึงประมาณสามพันบาทอันอันนี้นะแล้วก็ปัจัยได้ไปสร้างอันนี้มานำพี่น้องลูกหลานกระถากันอาบน้ำยู่ปุ่นเนาะสร้างตัวนี้อันนี้กองกองหนึ่งกองละล้านประมาณพันแปดร้อยบาทประมาณนี้อันนี้นะ อันนี้อีกสักเทอะไรอันนี้นะอันนี้นี่แพงเลยพีน่น้องอิดนี่อิดแดงนี่อิดแดงเขาเอามาก่อตัวนี้นะพอเปลเป็นเสาโซ่แล้วก็เสาทั้งคางนี้ทั้งคาง,งทั้งนี้แล้วก็ทั้งคางฟังฝุ่นแล้วก็ทั้งกลางทั้งกลางเฮือนนายจะาโบพ่อเนาะเขาสั่งมาประมาณหนึ่งพันก้อนนายจะาโบพ่อคือโซนนี้กับยุดก่อน ละงับก่อนทำภาษีนั่นอีกรับตับเนินการอีกแบบกบดายถึงฝนตกเนาะค้าให้ค้าสวนในคะ้าให้ค้าหน้าน่ำไม่เพื่อนกับเทพื้นแล้วถ,ถือว่าค่แน่ เพื่อนก็นยายไปอย่างนี้เพราะเพื่อนตัวเองทีนนนน่นั่บได้เป็นนันเป็ฝนพระได้ที่นี่แหละชีวิตประจำวันแต่วัอนี้พอได้ออกธุระเนาะคือถึงสี่แลพี่้องเดี๋ยวว่าใจสิมาเบาแบบขาวๆเนาะจะมีเรื่องหนึ่งเนาะที่แบบนั้นไงคือได้ไปหา เรื่องอ้ายผู้ที่เล่าตกต้นไม้เอ๋ฮัก,กะนะก็คือแบบลำบากใจน้ำเล่านะพี่น้องก็ประมาณเข้าไปยักว่าวเนาะในในในคลิปเที่ยวลงเขา้าไปยักว่าวในคลิปนั้นนะเข้าก็ชิมาเฮ็ดแยกแยกแบบนี้ก็คืออ้ายเพิ่อนนะถามว่าเรามีพี่น้องบ่ถา้า,นะากตกตพี่น้องคนใดที่จําได้เนาะคนที่แอวฮักตกต้นไม้คนที่พ,พรผอมขาเล่าต้นนี้แนะรีบแล้ว ไฟไม่ตีนบฮู้ซึกยังเลยนะที่จริงแล้วมีแม่แม่แล้วก็นยังน้องแล้วก็หลายคนน้องแล้วก็หลายคนมีหลายคนแต่ว่าเราไปรับการช่วยเหลือแบบถ้าครบคู่คือประตูว่าใจเองนี่ก็คือว่าเป็นคนนอกพี่น้องเป็นคนนอกแล้วบบฮู้เสียดได้สบายการเงินที่เอาหายเล่าเนาะสี่ห้าสิบสามสี่สิบ ตามที่กําลังตัวเองมีพี่น้องซอยเราด้วยความเป็นเพื่อนมนุษย์น้ากันเป็นมนุษย์น้ากันก็คือแบบว่าลุงลงคลิปวิดีโอไปเนาะถ้าว่ามีคนเบิ่งหลายกะมักคสิมีรายได้เข้ามาทาง y ยูทูบเนาะพอใจกัคสีเอาเงินไปไปแบงให้เ่าพี่นองไปแบงให้เราอีกประมองสามวันก็เอาเงินไปแบงให้เราอาจจะบวหลวงบวหลายนะพี่น้องเพราะว่า จากบ้านปวจัยไปบ้านเราวมื่อไกลเด้ก็คือวอ,อาง่ายๆแตอยากซอยเหลือผู้คนนะพี่น้องคนตกทุกข์ได้ยากจะคิดว่าจาังไงแต่ตัวเองจะทำปบ่ปใจประสบพ่อบ่กันหนักเนาะแต่ว่าสาเหตุมันบ่ใจัยบริวารว่าว่าง่ายๆซะมีคนอิจฉาคือเขาบ่ิหาปรปวจัยสร้อยครอบครัวหนึ่งที่เป็นครอบครัวมาแต่ทางอื่น แล้วเขาโบผอมว่าซะซะแต่ว่าโบแม่นดอกบุคคลมันเป็นบุคคลที่มีอำนาจแน่ลนะ่ะบุญชห้ซอยเขาสร้างเขาสร้างครอบครัวนั่นแต่โบแม่ครอบครัวที่ยังพักยังประจัยบอกเ่าขาวประมาณนี้เนาะว่าเขาขาวบ่อให้พี่น้องไปแปลเองเขาซื้อบอกแจ้งละเอียดฉันไลยมันกับบ่อได้นะแล้ววันนี้เขาโบมากเนาะเขาก็เลยใส่ความเนาะประจัยก็ต้องมีความเดือดร้อน เพอนห่อนโอ้เทวน,นักแล้วเทวน,นักคนคนหนึ่งที่จะฮับได้พี่น้องคนกำลังสงั่งต้นสั่งโตเนาะห้าใจนะแต่ตอนนี้ก็ู้สึกว่าไข่เน่แล้วไข่เน่ไข่เน่โบแมนว่ามีคนเปิด,เป,ดเปิดโอกาสเปิดโอกาสปล่อยโอกาสใหายใจดำเนินการเป็น,นต่อโบอแมนนะไข่เน่ก็ว่าไข่ตรงที่แบบกําลังกายกําลังใจเฮากลับมาอาจจะบบโบทบอเก้าเนาะ แต่ว่าก็มีกำลังใจกบมาหลา,หลายเติบอยู่ตอนช่วงประสบพบปัญหาตอนแรกๆนะบริเนอน์สามเดือนพี่น้องสามเดือนคลิปนี้เนาะถ้าว่าคนบึงโบรายเนาะถ้าว่าพี่น้องบึงโบรายเลยสิอัดคลิปแบบเมื่อได้มีโอกาสสีเฮ็ดแบบเขียนหัวคอไวนะ้อัน,นีค้คือให้เอฟซีตัวรักเนาะได้บึงเนาะคล,คลิปนี้นะพี่น้องเอฟซีตัวรัก ถ้าบคนที่บ่มักเบื่องคลิปจนจบก็บคือสีบริห็ณน่นนะพี่น้องคือสาเหตุเนาะก็าบอกงไงครับคนผู้นึงจะฮับได้ที่บรใจัยประสบพบพอมมาแบบคดไล่สว่ามมูลค่าที่เสียนะ่ะเสียหายตัวจริงของบ่ใจัยกับบรมีเงินเปรียบเทียบว่าเสียที่ดินเสียให้เสียหน้ามูลค่าประมาณนั้นพี่น้องถัาเป็นเงินบาทก็4 5 0,000แสนบาทบ่บ่บรุษหันที่บรใจัยประสบพบพอมา โดยความที่คนกันแกงว่าใชคนกันแก้ง,กแ,กงแต่บอแมนซ้ายเดียวกันเป็นอีกคนคนบุคคนเดียวเป็นบุคคลบอแมนซายเดียวกันบุกคนอาจจะเข้าใจว่าอันเพื่อนทีมงานบุกเกี่ยวพี่น้องน,นีรับแพงกันดีแต่ว่าบริติดต่อหากันอยู่แต่ว่าบุไม่ใช่คนรอบุรีร่มกันทุกเรื่องซื้ออันน่ะ เบีว,ว่ามันม,นมีเดี๋ยวไหนเนาะถ้าว่ามีโอกาสนะพี่น้องประมาณให้มันผ่านไปประมาณเป็นปีก่อนเดี๋ยวกระจียสีเหลาสูฟังหรือว่าให้ยอดซับย์พุทธิตามสูงขึ้นพุ่งขึ้นก้อนนี้ก่อนพอกระสีได้เบาป้าเดียวกระสีจ,จบเลยนะโบม,มาเบาอยูนะก็ะคือมากลับมาวานเว,เวียนถึงไอ้พุทธิเหล่าเนาะคือเกานะ่าเนาะก็คือเหล่านี้ มาใจกันซีซอยเล่าเท่าที่ซอยได้นะเพีงว่าแต่บ่มีบุคคลที่ประกอบช่วนหรืออย่างกับเดี๋ยวมาใจกับสีสมทบเงินจากทายวิดีโอเอาเานะพี่น้องมีรายได้กับิไปแบ่งปันเราสงสารเราบ่มีวิธีการที่ได้เอาหหยนะพี่น้องปัจจัยเองกับผมบ,บ่มีรายได้เด้รายได้ส่วนหนึ่งเนาะส่วนใ่ายๆเลยแหละครับว,ว,ว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนนี่ถ้าว่ามีความจําเป็นบอก มันจำเป็นว่าเรื่องอนาคตของเฮาพี่น้องอนาคตของเฮาพ่อแม่บ้านปลายชีวิตก,ก,ก็อยากเฮาก็อยากเฮ็ดเพื่อพ่อแม่เฮ็ดในสิ่งดีๆให้เพื่อนทำเพื่อนชามิบนซองสำคัญรวมกันสำคัญนะพี่เนาะมนสำคัญ,คญ,คญ,คญแห้งๆไงปัจจัยหลักๆเนาะรถกับบ้านกับเพื่อนนี่อะไรสำคัญกว่ากันถ้าถ้ารับเ้าใจแล้วนี่เพื<ม>่อนพูดแล้วสำคัญกว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนโตโด็อกแต่ว่าบบได้ให้ พักพิงถึงผู้อื่นผู้ที่มีความคิดในนึงมันต่างกันแต่ละคนมุมมองของคนมันต่างกันนะมันก็เลยแบบว่าชิที่นี้แบบถือร้อยเปอร์เซ็นต์มื่อกว่าเมื่นไหที่นี่เลยพีดร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่นไหทุกคนมีแงม่มุมข้อคิดมันต่างกันแต่ว่าก็าใจเสียอย่างหนึ่งเนาะเสียหลายอย่างอยู่ละเสียอย่างที่แบบว่าบาลานซ์ยังบม่ค่อยสี ชัดเจนแจ่มใสนะพี่น้องประมาณแบบมันมันเป็นในะไดบุพ่อแมย์บรินให้เว้าตอนอยังน้อยนะมีแตอร์ซ้อนห้ลบอยู่ในหู้กับตอนอยังน้อยกับพี่พ่นบ่ค่อยสูพ่นประไรแต่ว่าสูมือนี้ถ้าว่าผู้ได้มาเกียบกับกาซิโบ่โบจุงคือกาวละที่ผ่านมาครับพมผอมมาหลายแล้วเฮากรับคอแบบอื้ม ปกป้องครอบครัวกปกป้องคนที่หักแน่พี่น้องประใจกันประสบภพพ่อ,พอมาหลายแหละกระสีบ่ได้แต่ตอนย่อมยังมาหลายอย่างเนะาะเฮานี่ก็ใหญ่ขึ้นมาละคือเสัยสันละมีแต่รอบิ่งน้ำกันตอนต่อไปนึกเพียงเนาะว่าสิไปหาเพิ่นไว้เนี่ยแล้วสงสารเพิ่นกลับมาเห็นนี่เลยไปว่ามันสะลดใจน,นะโอ้ผมสะลดใจแล้วเนาะจากแต่ก่อน เราคนทีอยู่สุขภาพเรากับใครแน่นะหนึ่งมากับมีคนเว้ากับแมนยูระหว่าเราบ่ดได้ค่อยออกกับร่างกายนะเราอยู่ซื่อนั่งสื่อ,อ,อเราบ่ฝึกบ่ยังนะข้นเราฝึกข้นเล่ายังกับที่ไขแน่นะแต่ว่าเรื่องทำความสะอาดทำความเยียงกบเฮ้ากับบริแมนไว้ชี้พ้อมเล่าเนเขาขางเรานะเรานาะแล้วนะคนมันป่วย่น้อคนมันเจ็บคนมันปวดนนะ่ะ กบุมีก่กำลังจิตกำลังใจใชีแบบไปค <c> ล <oughs> ิปกอดเทือนซ่านแบบเป็นโตเฮาเองนะปวดแขวนี่พี่น้องปวดฟันธรรมดาไอ้ชื่อยังพอแห้งแล้วผ <c> ม <oughs> บอกพูนมาพี่เนาะท่าไใดกะเขอขอบคุณขอณขอบใจเพื่อใหพี่น้องทุกคนจั้งในก็รอติดตามน้ากันเด้อพี่น้องเด้อว, <c oughs> ว่าเป็นทาน <c oughs> ่าไใดเนาะเข้าใจกันตัคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆเนาะถ้าพี่น้องอยากเบื้องนะถ้าพี่นอ้องอยากเบิ้งกับเข้ากับอิงตามแบบเปิ้งคอมเมนต์พี่น้องนี่แหละวา่ามีคนให้ความสนใจบา่านะถ้าว่าอืว่าจังใดเนาะ,ะเอาตามเบิ้งตามตัวจริงเะรอฮะพี่น้องเอ้จังไดก็อยู่ขอให้ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งขอให้สู่ๆเนาะมีกำลังใจพี่น้องในการ ใช้ชีวิตเข้าใจก็บจบก่อนพี่น้องคลิปจบเพียงทเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไวนะ้ณที่นี้พี่น้องถึกใจฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดซับสไครต์คลิปนี้บริมีญยังไงเนาะที่มาว่าขาวๆว่ามาฟังนำการชื่อพี่น้องโอเคพี่น้องเลยบายๆเนาะไปก่อนเพีองเลย